สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับการรีวิวแบบบ้านๆนะครับ ตาม Style GMM Shop นะครับ รีวิวโดยไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไม่มีสคริปต์นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนะครับ เจ้าตัว Printer นะครับ ยี่ห้อ Epson นะครับ รุ่น L สามหนึ่งห้าศูนย์ นะครับ wifi นะครับ ตัวนี้คุณสมบัติเด่นก็คือสั่งงานระยะไกลนะครับ ผ่านสมาร์ทโฟนนะครับ โดยไม่ต้องจำเป็นต้องใช้สายเชื่อมต่อนะครับ เคเบิล ลดการใช้พอร์ตนะครับของคอมพิวเตอร์นะครับ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตการใช้งานกันนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนะครับ ความแตกต่างนะครับ ระหว่างการปริ้นภาพนะครับ โดยใช้ปริ้นจากไฟล์ต้นฉบับนะครับ ที่ถ่ายจากกล้องดิจิตอลนะครับ กับการปริ้นผ่านไฟล์ที่บันทึกจาก Social Media นะครับ หรือว่า Facebook นะครับ เดี๋ยวจะมาเริ่มทดสอบกันเลยดีกว่านะครับ อันดับแรกขอเปิด Printer ก่อนนะครับ เปิด Printer นะครับ เวลาเปิด Printer Epson นะครับ จะใช้พร้อมใช้งานนะครับ ก็ต่อเมื่อไฟที่กระพริบนะครับ มันนิ่งนะครับ ระหว่างที่เปิดอยู่นะครับ มันก็จะทำการค้นหาสัญญาณมันนะครับ จนกว่ามันจะนิ่งนะครับ เราถึงจะเริ่มใช้งานได้นะครับ ตอนนี้ผมจะใช้งานผ่านสมาร์ทโฟนที่เราใช้ในการบันทึกนะครับ การบันทึกผมใช้การ capture ผ่านหน้าจอนะครับ ในรูปแบบวิดีโอนะครับ หรือว่าเป็น screen recorder นะครับ ก่อนอื่นนะครับ วิธีเริ่มต้นใช้งานในการควบคุมผ่านสมาร์ทโฟนเราจะควบคุมผ่านโปรแกรม Epson iPrint นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ตัว Epson iPrint ครับ สามารถสั่งงานได้อยู่ หก คำสั่งนะครับ ก็คือมีการ Print Photo นะครับ ก็คือพิมพ์ภาพนะครับ Print Document นะครับ ก็คือการ Print เอกสารนะครับ แล้วก็ Print from Cloud นะครับ ก็คือเอาไฟล์หรือว่าข้อมูลนะครับ ในคลาวด์ที่เราเก็บไว้นะครับ แล้วก็การสแกนนะครับ ผ่านตัวเครื่องนะครับ Document Capture นะครับ จากเอกสารนะครับ หรือการควบคุมการ Copy นะครับ แต่วันนี้เราจะมา Print Photo กันนะครับ ฉะนั้นเราไปเลือก Print Photo นะครับ เพราะเราจะดูความแตกต่างความละเอียดภาพที่เราถ่ายจากกล้องดิจิตอลนะครับ Photo นะครับ ผมก็จะเข้าไปเลือก อันนี้ผมดึงมาจาก ไลน์ นะครับ โดยเซฟเป็น Original File นะครับ เดี๋ยวดูว่าเป็น Original File ยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูขนาดภาพกันนะครับ ภาพนี้นะครับ ส่งผ่าน ไลน์ มานะครับ เซฟผ่านภาพต้นฉบับนะครับ ก็จะมีความละเอียดอยู่ที่นะครับ ห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ นะครับ คูณ สามพันสี่ร้อยห้าสิบหก นะครับ คูณกันไปคูณกันมาก็น่าจะประมาณ สิบห้า สิบหก นะครับ เมกะพิกเซลนะครับ แล้วก็ ขนาดภาพนะครับ ไฟล์ภาพขนาด แปดจุดสองหนึ่ง เมกะไบต์นะครับ ถ่ายผ่านกล้อง Canon นะครับ อี โอ เอส หกสิบ ดี นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเราจะลองมาปริ้นกันเลยดีกว่านะครับ ก็ไปที่ Epson นะครับ แล้วก็เลือกนะครับ แล้วก็กด next นะครับ ถัดไป ระหว่างรอประมวลผลนะครับ เราก็จะมาดูการตั้งค่าในการปริ้นนะครับ ไปที่รูปเฟืองนะครับ ที่มุมขวาบนนะครับ มันมีให้เลือกอะไรบ้างก็ Printer ก็จะเป็นรุ่นตัวนี้ครับ L สามหนึ่งห้าศูนย์ นะครับ ซีรีส์นะครับ Copy นะครับ ก็คือจำนวนภาพที่จะปริ้นนะครับ ก็ปริ้นที่หนึ่งภาพนะครับ Paper Size นะครับ ตอนนี้มันเลือกมาให้เป็น สี่คูณหก นิ้วนะครับ ก็เป็นขนาดภาพที่เราจะพิมพ์นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ สี่คูณหก นิ้ว แล้วก็มี ห้าคูณเจ็ด อะไรพวกนี้นะครับ ตอนนี้เรา สี่คูณหก นะครับ ส่วนถัดมา Media Type นะครับ ก็เลือกรูปแบบกระดาษนะครับ ตอนนี้กระดาษที่เราใช้นะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับ มาดูนี่ เขียนว่า Platinum นะครับ Glossy นะครับ Photo Paper นะครับ อันนี้ซื้อมาจากในส่วนของ Office Mate นะครับ ขนาด สองร้อย กรัมนะครับ ตัวนี้ ก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับ ขนาด หกคูณสี่ เดี๋ยวเราจะใส่กระดาษปริ้นในช่องใส่กระดาษ ใส่ลงไป ใส่ก็ให้มันพอดีนะครับ ไม่ให้ปรับ ปรับตัวนี้นะครับ ให้พอดีนะครับ ไม่ให้คับและหลวมเกินไป เดี๋ยวมันจะฟีดไม่ได้ หรือว่ามันจะเอียงนะครับ มาต่อนะครับ เราก็จะเลือกเป็น Platinum นะครับ Photo Paper Glossy นะครับ เหมือนตามที่เราชนิดกระดาษที่เราซื้อมานะครับ แล้วมันก็มีอีกอย่างหนึ่งไปที่ Layout นะครับ Layout เราสามารถพิมพ์แบบไร้ขอบได้นะครับ เอ่อ นี่ครับ Borderless นะครับ ก็คือไม่มีขอบก็คือพิมพ์เต็มพื้นที่ขนาด หกคูณสี่ เลยนะครับ แล้วก็ Border นะครับ ก็คือมีขอบ ขอพิมพ์แบบมีขอบแล้วกันนะครับ ผม ผมไม่ค่อยชอบให้มันเต็มขอบนะครับ ต่อมามาเป็น Quality นะครับ ก็มีให้เลือกตัวเดียวนะครับ ก็เป็น High นะครับ เพราะมันเป็นภาพถ่าย Paper Source ก็ Automatic นะครับ Color นะครับ ก็สามารถเลือกได้ให้เป็น Monochrome นะครับ ก็คือเป็นภาพโทนขาวดำนะครับ แล้วก็เป็น Color นะครับ นี่ขอพิมพ์ภาพสี Print Date ใส่ไหมไม่ใส่นะครับ Auto Correct เนี่ยที่เคยลองมาเนี่ยมันปรับภาพได้ไม่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ ก็จะเป็นปิดไป แต่ถ้าใครจะลองก็เปิดนะครับ Sharpness เนี่ยผมก็เคยลองแล้วเหมือนกันนะครับ มันจะเร่งความคมชัดมากเกินไปนะครับ จนเป็นเม็ดเม็ดเม็ดสีนะครับ เม็ดเกรนก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อ่าก็จะปิดไปนะครับ เสร็จแล้วกด Done นะครับ ต่อไปมาปริ้นเลยดีกว่านะครับ จะหมุนกลับภาพในโปรแกรมนี้ก็ได้นะครับ ไปที่ Rotate นะครับ ที่อยู่มุมซ้ายล่างของล่างจอนะครับ ตอนนี้ผมจะปริ้นแล้วก็กดปริ้นเลยนะครับ ระหว่างปริ้นเนี่ยมันก็จะ พยายามเชื่อมต่อคอม Printer นะครับ แล้วก็ขึ้น process นะครับ กำลังโหลดภาพเข้าไปอยู่ ระหว่างโหลดภาพระหว่างโหลดนี้มันก็ มีการดึงกระดาษไปละนะครับ ก็ อยากบอกก่อนว่าเราเป็นการรีวิวโดยไม่มีการตัดต่อนะครับ ก็คือจะผ่านไปเรื่อยๆนะครับ จะไม่มีการ หยุดบันทึกนะครับ เพื่อให้มัน เร็วขึ้นนะครับ ก็จะเป็นไปตามนั้น การพิมพ์ภาพ ที่มีความละเอียดระดับไฮมันก็จะช้านิดนึงนะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับว่าใช้เวลาเท่าไหร่ อันนี้ภาพแรกที่เราพิมพ์นะครับ เป็นภาพที่มาจาก ไฟล์นะครับ ต้นฉบับนะครับของกล้องดิจิตอลนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่ามันจะแตกต่างกันไหมนะครับ เดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันนะครับ แล้วก็จะมาดูข้อเสียของ การปริ้นด้วยเครื่องปริ้น Epson แอล สามหนึ่งห้าศูนย์ wifi ด้วยนะครับ ว่ามันมีข้อเสียอะไรนะครับ ต้องบอกก่อนว่าข้อเสียนี้ก็คือมาตั้งแต่วันแรกที่ที่เราซื้อเครื่องมาละนะครับ ไม่ได้เป็นเพราะว่าใช้งานไปแล้วมันเสียนะครับ เจ้าตัว Printer ตัวนี้นะครับ ผมซื้อมา ตอนเดือนสามนะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ก็ใช้มาครบหนึ่งปีกับสามเดือนละนะครับ จะสามเดือนละนะครับ ซื้อมาวันที่ สิบสอง เดือนสามนะครับ ถามว่าเคยเข้าศูนย์ซ่อมไหม ก็คือเคยส่งเคลมหนึ่งครั้งนะครับ เคลมในหัวข้อหาไอ้ปัญหาของการ feed กระดาษนะครับ ก็คือมัน feed กระดาษไม่ไม่ดีเท่าไหร่ อาจจะเป็นเพราะว่าลูกยางมันสกปรกอะครับ มาดูกันนะครับ อ่าจบแล้วนะครับ มาดูภาพกันนะครับ เดี๋ยวจะรอปริ้นครบสองภาพแล้วจะบอกว่าข้อเสียมันมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ภาพแรกนะครับ ผ่านไปแล้ว ต่อไปมาดูภาพที่สองนะครับ ภาพที่สองเราจะเซฟมาจากไฟล์ที่มาจาก Social Media นะครับ ที่เราโพสต์ลงอย่างเช่น เฟซบุ๊กนะครับ เมื่อกี้ลองโพสต์ลงดูนะครับ อุ้ย ตัวนี้นะครับ ก็จะกด save นะครับ Save to phone นะครับ การสั่งงานปริ้นนะครับ ก็เราสามารถสั่งงานผ่านตัวนี้ได้เลยนะครับ อ่านี่นะครับ มาดูขนาดภาพกันนะครับ เซฟมาจากคอมพิวเตอร์นะครับ มันก็จะบีบอัดขนาดภาพนะครับ แต่บีบอัดประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็เหลือที่ สองพันสี่สิบแปด นะครับ คูณ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็ประมาณ สามถึงสี่ เมกะพิกเซลได้นะครับ ไฟล์ขนาด สองร้อยยี่สิบห้า เค นะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ วิธีการสั่งพิมพ์โดยผ่านตรงนี้นะครับ ก็เข้าไปเลือกตรงแชร์นะครับ แล้วก็ไปเลือก Epson iPrint นะครับ ก็ภาพก็จะสามารถเข้ามาอยู่ในนี้อัตโนมัตินะครับ อ่า นี่ เราก็สามารถปรับขนาดภาพได้นะครับ อ่า จะไม่ตรงละ เมื่อกี้เผลอไปทัชหน้าจอนะครับ โอเค มาดูก่อนนะครับว่าทุกอย่างยังเหมือนเดิมไหมนะครับ ถ้าไม่ปรับอะไรมันก็จะขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ ขนาด สี่คูณหก นะครับ กระดาษเป็นพรีเมียมนะครับ Photo Paper Glossy นะครับ Quality ระดับ High Print Date Off Auto Correct Off ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ดันไปนะครับ แล้วก็ print เลยนะครับ เมื่อกี้ภาพความละเอียดขนาด แปด เมกกับตัวนี้นะครับ ขนาด สองร้อย กว่ากิโลนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่ามันต่างกันไหม ซึ่งระหว่างพิมพ์นะครับ สิ่งที่ผมจะมาให้ดูข้อเสียมันเห็นเห็นกระดาษไหมครับ เอ่อ เห็นภาพไหมครับ และเห็นบริเวณมุมนี้ไหมครับ มันจะเลอะนะครับ เลอะหมึก เอ่อ เลอะสองมุมด้วยนะครับ สามมุมสี่มุม น่าจะเป็น หมึกที่เราปริ้นไปนะครับ แล้วมันอาจจะไม่แห้งหรือว่าอะไรนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นหัวหมึกหรือว่า น่าจะเป็นอาจจะน้ำหมึกเลอะที่หัวหมึกนะครับ มันก็จะเป็น ตรงนี้ครับ น้ำหมึก น้ำหมึก แล้วปัญหาอีกอย่างหนึ่งนะครับ ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งถ้าจะเห็นนะครับ ก็คือ มันจะเป็นรอยลูกกลิ้งนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะเห็นไหมนะครับ มันจะมีมุมหนึ่งที่เห็นนะครับ ถามว่ารอยลูกกลิ้งเนี่ย เอ่อ เอ่อ เห็นไหมครับเนี่ยครับ ดูดูดูบริเวณนี้นะนะครับ มันจะเป็นจุดเดียวกันเลย เดี๋ยวพยายามอ่าเนี่ยครับ โซนตรงนี้ เห็นไหมครับ เนี่ยครับเป็นรอยลูกกลิ้งเนี่ยครับข้อเสียน่าจะเป็นเพราะว่าความหนาของกระดาษ photo นะครับมันก็จะหนากว่ากระดาษ เอ สี่ ปกติทั่วไปนะครับทำให้มันเห็นอ้าว มาแล้วมาแล้ว อ่าอันนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ อันนี้คือปริ้นแล้ว กระดาษมันฟีดมาไม่ตรงนะครับ ถามว่าเจอไหมนะครับก็เจอเจอนะครับอันนี้ปริ้นปริ้นก่อนหน้าก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับ บางทีมันฟีดมาแล้วแล้วมันอาจจะไปสะดุดอะไรนะครับทำให้เอ่อ มันกระดาษมันเข้ามาแล้วไม่ตรงนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้เชื่อว่าตรงนี้คือตรงนั้นก็คงจะเลอะละนะครับ อ่า เดี๋ยวค่อยมาดูตัวนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อเสียอีกตัวหนึ่งนะครับแต่ที่จะให้เทียบกันนะครับก็คือภาพที่พิมพ์จากไฟล์ที่มาจากอินเทอร์เน็ตนะครับกับไฟล์ต้นฉบับเนี่ยที่ผมดูนะครับก็คือมัน ไม่ไม่ไม่แตกต่างเลยนะครับ ดูไม่ออกนะครับว่า มันมีความต่างกันนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าด้วยขนาดที่เราพิมพ์นะครับภาพไม่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับก็คือหกคูณสี่นิ้วนะครับ มันจะไม่เห็นความแตกต่างมากระดับไฟล์ที่แปดเมกกับขนาด สองร้อยกว่า เค นะครับ แต่ถ้าปริ้นภาพใหญ่เนี่ยก็อาจจะเห็นแต่อันนี้ก็คือถ้ามาสังเกตก็คือจะไม่เห็นความแตกต่างนะครับ โทนสี เม็ด เกรนนะครับพยายามเอียงดูนะครับก็คือ ไม่ต่างนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าต้นฉบับเราค่อนข้าง มีความ ละเอียดนะครับ แต่ ข้อเสียก็เหมือนเดิมครับก็ดู ที่รอยกระดาษนะครับต่อให้เราปริ้นแบบเต็มเต็มขอบนะครับมันก็จะเห็นตัวนี้เลอะมีเลอะเลอะตรงนี้ครับ มันอาจจะยังไม่แห้งหรือว่าอะไรไม่แน่ใจนะครับน้ำหมึกที่มันปริ้นอาจจะไม่แห้งแล้วเรา ปริ้นต่อเนื่องหรือเปล่าแต่อันนี้ก็ ไม่ได้ปริ้นต่อเนื่องนะครับ ถ้าสังเกต มันก็จะเป็นรอยลักษณะตัวนี้นะครับหมึกมันอาจจะแห้งช้านะครับทำให้หัวมันสกปรกแล้วมันไป โดนโดนด้านขอบ หรือว่าอาจจะเลอะบริเวณฐาน แต่สังเกตคือด้านหลังจะไม่ จะไม่เห็นอะไรมาก จะเห็นเฉพาะด้านหน้า อันนี้ก็เป็นปัญหาหนึ่งครับก็คือฟีดกระดาษแล้วมันมันไม่ดี นะ เดี๋ยวเราจะมาดูคุณสมบัติอื่นมั่งนะครับ อันนี้ภาพเทียบให้ดูแล้วนะครับ ก็คือไม่ต่างกันนะครับ สังเกตพยายามดูละนะครับ ก็ไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูคุณสมบัติอื่นมั่งนะครับ ก็คือการสแกนนะครับ เดี๋ยวผมจะสแกนภาพนี้ ก่อนสแกนขอเป่าหน่อย ให้พวกเม็ดฝุ่นต่างๆนะครับ ก็ให้ชิดด้านขอบนะครับ ที่มีสัญลักษณ์ลูกศรตรงนี้ มาดูคุณสมบัติสแกนกันนะครับ มีหลายเด้งมา สแกนนะครับ ก็ไปที่สแกนนะครับ แล้วก็กดคุณสมบัตินะครับ ตั้งค่าก่อนนะครับ scan size จะกำหนดไหมนะครับ Image Type เป็น Color นะครับ Resolution ให้ผมจะกำหนดเป็น สามร้อย แล้วกันนะครับ ดี พี ไอ นะครับ dot ต่อนิ้วนะครับ Gamma ก็เป็น หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ ก็เป็นค่าปกตินะครับ ไม่ปรับให้สว่างหรือ อะไรเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็กด สแกนนะครับ หลังสแกนแล้วจะเห็นว่ามันก็จะมีมุมมุมซ้ายล่างนะครับ ก็จะมีเซฟนะครับ มีส่งเป็นอีเมลนะครับ หรือว่าให้ปริ้นจะปริ้นเลยนะครับ มันก็สะดวกนะครับ เราสามารถสแกนแล้วก็ Copy ได้เลยนะครับ โดยใช้คำสั่งตัวนี้นะครับ ของ Epson iPrint นะครับ ข้อดีของมัน ถ้าเราใช้ความละเอียดที่ สามร้อย ดี พี ไอ มันก็จะนานกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ อ่า ตอนนี้ไฟล์สแกนได้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะลองเซฟ เซฟไว้นะครับ การเซฟนะครับ เราก็สามารถเซฟผ่านบล็อกนะครับ หรือว่า Dropbox Evernote Google Drive หรือ Microsoft OneDrive ต่างๆนะครับ แต่ผมจะเซฟไว้ในเครื่องนะครับ ก็จะเปิดในตัวนี้นะครับ แล้วก็เลือกชื่อนะครับ จะตั้งชื่อไหมว่าชื่ออะไรนะครับ file type เป็นแบบเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ หรือว่าไฟล์ JPEG นะครับ แล้วก็มีขนาดให้ดู เดี๋ยวผมจะเซฟเป็น JPEG แล้วกันนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวนะครับ cancel ก่อน เปิดนะครับ อ๋อ อันนี้มัน Open in นะครับ ไปเซฟก่อน เมื่อกี้กดผิดนะครับ ไปกด Open นะครับ ตอนนี้เราจะเซฟก็เลือก JPEG นะครับ เมื่อกี้ต้องเลือก local folder นะครับ แล้วก็มาดู มาดูภาพกัน นะครับ ภาพที่สแกนนะครับ ถือว่าทำได้ดีทีเดียวนะครับ อันนี้ก็ขอจบการ present ไว้เพียงเท่านี้นะครับฝาก กับ Epson แอล สามหนึ่งห้า นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ